ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอพาไปดูที่ NASDAQ ชาร์ตสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาร์ต weekly ถือว่าทรงตั้งท่าสวยใช้ได้เลยนะครับสำหรับ Cup and Handle ที่เห็นกันอยู่ในณขณะนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่า ก็ขอเอาใจช่วยแล้วกันเนาะว่าให้หุ้นสหรัฐ comeback กลับมาแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็น่าที่จะมีลุ้นกับโลกคริปโตด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะขอให้มันพัมไปตามๆกันหลายคนก็น่าจะมีหุ้นสหรัฐอยู่ไม่มากก็น้อยหรือว่าหลายๆกองก็คงจะยิ้มได้นะครับนะเพราะว่าตลาดสหรัฐใหญ่มากๆอยู่แล้วถ้าตลาดสหรัฐร่วงยับ ผมว่าก็คงจะ อุ้มอ่วมนะครับในหลายๆอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในไทยด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับ Dollar Index หรือว่า DXY ในขณะนี้ถือว่าก็ตั้งทรงเบรก แนวรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะร่วงลงไปได้หรือเปล่านะครับ อยู่ที่ 105 นะ ก็ขอให้ลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ขึ้นมา 3-4 เดือนติดต่อกันนะเพื่อนๆนะ ถ้าเราดูโอ้โห แท่งเขียวแบบ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแบบเกือบ10 week อะ10 week ติดต่อกันนะครับ ถือว่าโหดมากๆนะครับสำหรับ DXY นะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะลงไปได้หรือไม่นะครับ ขอผลข้อมูลจากทางคุณเกิร์ตวานลาเจนกันด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ ความคิดเห็นละกันเนาะสำหรับตลาดในขณะนี้นะครับ หลายคนเนี่ยก็มองแหละว่าเฮ้ยตอนนี้น่าจะร่วงลงไป retest สัก 30,000 ต้นๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเห็นก็ คือไม่เยอะเลยนะที่คนจะมอง bullish ในขณะนี้นะครับ หลายคนมองว่าน่าจะมีการย่อลงไปต่อนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันพัมขึ้นมาค่อนข้างแรงเนาะประกอบกับในขณะนี้ในเรื่องของ Day เนี่ยก็ cross ตัดลงไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้โพสต์บอกไปใน community เรียบร้อยแล้วนั่นแหละนะครับ ว่าตอนนี้ผมก็ take profit บ้างบางส่วนนะ ไม่ได้ปิด position ทั้งหมดนะครับ คือพอมัน cross เนี่ยระดับ day นะ ระดับ time frame ใหญ่ระดับ day เนี่ยมันเริ่ม cross ลงมาเนี่ย ผมก็จะค่อยๆทยอยออกและอาจจะสัก 30-40%ก็ว่ากันไปแล้วแต่กลยุทธ์นะครับ ซึ่งไม่ได้ออกหมดนะ เพราะว่ามันยัง bullish อยู่นะเพื่อนๆ หมายความว่าเฮ้ย MACD เนี่ยมันยังอยู่เหนือศูนย์อยู่นะ ต่อให้มัน cross ลงมาโอเค มันอาจจะมีการย่อ มันก็สามารถที่จะกลับขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งผมก็จับจ้องดูอยู่แหละว่าช่วงนี้เฮ้ยมัน cross ลงมาแล้วเนี่ย มันจะมีการ cross กลับขึ้นไป หรือว่ามันเริ่มบีบตัวกลับไปได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้ามันเริ่มบีบตัวเนี่ยอาจจะพิจารณาในการหาจังหวะ เพิ่มให้มันกลับมา เพราะว่าตอนนี้เราลด position ออกไปถูกต้องไหมเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอ cross ปุ๊บก็ออกกันหมดเลย เพราะว่ามันจะร่วงอะไรแบบนี้นะครับ คือ time frame ระดับ day มันไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะครับนะ week กับมันช่วยกันดึง มันมีโอกาสที่จะช่วยกันดึงนั่นแหละ แต่ก็แล้วแต่คนนะ บางคนเล่นสั้นโอเค อาจจะต้องออกหมด อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าใครติดตามผมมาก็น่าจะพอรู้ว่าผมดู day แล้วก็อย่างน้อยๆก็ 4 ชั่วโมงประมาณนั้นนะฮะ ก็ถือว่าในขณะนี้มันเริ่ม cross ลงก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ที่ได้ take profit บ้างบางส่วน แล้วก็ถ้ามันเริ่มกลับขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะเอา profit ตรงนั้นมา ปั้น position กลับขึ้นไปถ้ามันกลับมานะเดี๋ยวต้องรอดูว่า 12 ชั่วโมง มันเริ่มบีบตัวเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าผมชอบดู 12 ชั่วโมงให้มันบีบตัวเนาะเพื่อที่จะเราจะได้ไปกะว่าเฮ้ย day มันจะไปแล้วประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมาได้เมื่อไหร่นะครับนะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Rekt Capital กันบ้างนะครับก็ถือว่าชาร์ตนี้เคยให้ดูก่อนหน้านี้กันแล้วนั่นแหละนะครับว่าเฮ้ยก่อนที่จะเป็น bull run มันน่าที่จะมีการย่อแรงๆเสียก่อนนะครับถ้าเราเทียบกับ cycle ก่อนหน้าเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นตอน cycle 2019 ถ้าไปเทียบกับ cycle ก่อนหน้าก็คือ 2016 2017 เนี่ยเฮ้ยตอนนั้นมันก็ไม่ได้ย่อนะคือราคาบิตคอยน์พัมขึ้นไปเรื่อยๆคนก็นึกว่ามันจะไม่ย่อมันก็ย่อหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเฮ้ยไอตอนเนี้ยที่หลายๆคนมองว่ามันอาจจะย่อแรงๆมันอาจจะย่อหรือมันอาจจะไม่ย่อก็ได้นะครับซึ่งมันก็มีโอกาสที่มันจะไม่ทำตามรอบก่อนหน้าเพราะว่าคนไปดูรอบก่อนหน้าถูกต้องไหมเพราะว่าเราก็หาอะไรที่มัน reference น่ะหรือว่าเราหาอะไรที่มันเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างอ่ะซึ่งมันมีโอกาสที่จะเกิดและไม่เกิดนะครับซึ่งถ้าเราดูรอบก่อนอันนี้มันก็ไม่ได้เกิดนะถ้าเราย้อนเวลากลับไปนะครับรอบนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเกิดหรือเปล่าสำหรับ pre-halving ที่มันจะร่วงลงมาก่อนค่อยพัมนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพื่อนๆมองกันยังไงว่ามันจะย่อลงลึกเลยหรือเปล่าเราค่อยขึ้น หรือว่าจะไปเลยหรือว่าจะย่อลงแล้วก็ไม่กลับขึ้นมาเลย <laughs> อันนี้ ก็ว่ากันไปนะครับไม่มีอะไรได้ชัวร์อยู่แล้วยังไงระมัดระวังทำตามระบบทำตามวินัยกันเอาไว้ กันด้วยละกันนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่น่ากังวลไม่น้อยนะครับก็คือในเรื่องของการเปิด Open Interest นะครับหรือว่าการเปิดสัญญา Position Future ในขณะนี้ถือว่าเยอะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆในตอนนี้นะครับนะโดยเฉพาะ Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับก็ถือว่าได้รับความนิยมก็เป็นเรื่องปกตินะคนก็เทรด Bitcoin กับ Ethereum 2 ตัวนี้ตัวหลักอยู่แล้วนั่นเองนะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของ CME Group นะครับตอนนี้ก็ all time high ไปเรียบร้อยแล้วตอนแรกเนี่ยปาเข้าไป 100,000 Bitcoin ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะได้คุยกันเนาะตอนนี้ทำ high ใหม่แล้วเพื่อนๆปาเข้าไป 105,000 Bitcoin แล้วในตอนนี้ในเรื่องของการเปิดสัญญานะครับถือว่าโหใช้ได้สำหรับทาง CME นะครับเพื่อนๆนะรายใหญ่จากทางฝั่งชิคาโกนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเม็ดเงินสถาบันเข้ามาแล้วหรือไม่นะครับจากทางฝั่งฟิวเจอร์ CME Group นะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันแต่ก็ถือว่ามัน build position ขึ้นมาเรื่อยๆนะถ้าเราดูนะสี เขียวๆตรงนี้นะครับขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็น high ใหม่แล้วนะครับตอนแรกนึกว่า100,000ก็เยอะแล้วนะ ดันจะไป 150,000เสียอีกนะครับนะก็ต้องรอดูว่ามันขึ้นไปแบบนี้มันจะน่ากลัวหรือเปล่านะครับคงจะพูดค่อนข้างยากเพื่อนๆนะรอดูกันต่อไปนะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังนะครับจะสังเกตได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มี Open Interest เยอะหรือว่า spike หนักมากๆเนี่ยมันก็มีโอกาสนะมันมีโอกาสที่มันอาจจะมีการย่อลงไปบ้างเพราะว่ามันจะต้องล้าง long ถูกต้องไหมหรือว่าจะล้าง short ถูกต้องไหมครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็ลองแคปหน้าจอนี้แล้วก็ไป Backtest ย้อนหลังดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้า Open Interest มัน spike นะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่ารอบนี้มัน spike แล้วหรือไม่นะเพื่อนๆนะ แต่มันก็ถือว่าทำ high ใหม่ขึ้นมานะสำหรับการเปิดสัญญา position ในณขณะนี้นะครับนะ ก็เรียกว่า Bitcoin Bull หรือว่า Bitcoin หรือว่าคนเทรดฟิวเจอร์สายกาว มากันเต็มข้อเลยในณขณะนี้ยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้ leverage อยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข้อมูลจากทางคุณเจมส์ กันบ้างนะครับ ได้พูดถึงในเรื่องของ คนที่ถือ Bitcoin Long Term Holder ในณขณะนี้ ตอนนี้ที่ขาดทุนอยู่นะ เริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้ว เริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้วในตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูก็คืออยู่ในโซนที่เป็นสีแดงแล้ว หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าประมาณสัก 2.6 ล้านบิตคอยเพื่อนๆ 2.6 ล้านบิตคอยที่ยังขาดทุนอยู่ในตอนนี้นะ เริ่มลดลงมาแล้ว เริ่มลดลงมานะครับ ซึ่งก็โอเคแหละ ถ้าบิตคอยมันพุ่งขึ้นไปยังไงมันก็ลดลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วนั่นแหละนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าบิตคอยที่ทำธุรกรรมต่างๆ ที่เขา record เอาไว้เนี่ย ตอนนี้ กว่า 2.6 ล้านบิตคอยเนี่ยมันยังขาดทุนอยู่ แต่ถ้าเราดูแนวโน้มมันกำลังลงมาถูกต้องไหมมันกำลังลงมาหรือว่ามัน เริ่มที่จะลดจำนวนลงไปเรื่อยๆแล้วสำหรับเหรียญบิตคอยที่ขาดทุนนะครับนะก็ถ้ามันราคาขึ้นต่อมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แบบที่เห็นรอบก่อนๆหน้านี้นั่นเองนะครับเหมือนอย่างตอนปี 2019 ร่วงลงมาบิตคอยก็พัมตอนปี 2016 ร่วงลงมาบิตคอยก็พัมนะครับนะซึ่งก็ต้องรอดูว่ารอบนี้ เรามาถูกทางแล้วหรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่altcoin บน Bitcoin กันบ้างนะครับ หลายคนบอกว่าเป็น shitcoin บน Bitcoin นะครับ อย่าง Project Ordinal นะครับ หรือว่าล่าสุดทาง Inscription นะครับ หรือว่าการสลัก หรือว่าการบันทึกในเรื่องของรูปภาพ Image Text Video อะไรก็ว่ากันไป on chain เข้าไปนะฮะ ซึ่งในขณะนี้ก็ทำจุด peak มากๆนะครับปาเข้าไปกว่า 400,000 ครั้งต่อวันนะเพื่อนๆนะถือว่าแท่งสีน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้ขึ้นมากลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วง กลางกลางปีเนาะที่มีกระแส Ordinal ขึ้นมานะครับนะก็ถือว่ามีคนเข้าไปเก็งกำไร คนเข้าไปจารึก หรือว่า inscription บน chain ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งในขณะนี้ดูเหมือนว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอดูว่า โปรเจกต์ที่เป็น shitcoin บน Bitcoin จะพัมหรือไม่นะครับ หรือว่า ORDI จะมาหรือเปล่าคงจะพูดแบบนั้นยากนะครับ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ประกอบกับโปรเจกต์อย่าง ORDI นะครับก็พัมขึ้นมากว่า 50%นะครับหลังจากที่ Binance ได้เข้าไป list ในกระดานนั่นเองนะครับในขณะนี้ยังไงสายซิ่งต่างๆ ก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะมี pump มี dump ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้า Bitcoin รอบนี้มันจะพัมขึ้นมา ในเรื่องของความกาวหรือว่าการเก็งกำไร สำหรับ inscription หรือว่าการที่มีคนไปทำอะไรบน chain Bitcoin แล้วมันจะพัมขึ้นมาได้ อันนี้ก็ ไม่รู้นะเพื่อนๆนะ ไม่รู้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า อารมณ์แบบว่าตอน ICO คนไปสร้างเหรียญบน Ethereum เยอะถูกต้องไหมมันก็เลย moon ขึ้นมาถูกต้องไหมครับ ในตอนปี 2020 มี DeFi ก็เลย moon ขึ้นมาเฮ้ยรอบนี้ เป็นข่าวของ Bitcoin หรือเปล่า อันนี้พูดยากนะ ต้องรอดูกระแสทิศทางลมว่าจะมาหรือเปล่า แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง หรือว่ากระแสในเรื่องของการ ไปจารึกอะไรต่างๆ บน chain เนี่ย Bitcoin เนี่ยแล้วมันเป็นกระแสจริงๆเนี่ยอันนี้ก็แหมต้องรอดูว่าจะมาหรือไม่นะครับ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งชนวนสำคัญในการพัมตลาดได้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ในขณะนี้ DeFi ต่างๆนะครับ ก็ทำทรง invert head and shoulder แบบหล่อๆ ในตอนนี้เลยนะครับ ถือว่าสวยๆนะ ตอนนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางคุณเกิร์ตกันด้วยนะครับ ถือว่าหล่อๆนะครับ ต้องรอดูว่าจะพัมขึ้นมาได้หรือไม่นะสำหรับ total DeFi นะครับ หรือว่า market cap ของ DeFi ต่างๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็ขอเตือนภัยนิดนึงนะครับ เพราะว่าล่าสุดทางคุณอีลอน มัสก์เขาได้เปิดตัว Grok เนาะหรือว่าเป็นโปรเจกต์ AI นะครับ เอามาสู้กับ ChatGPT นั่นแหละนะครับ ซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าเฮ้ยมันเจ๋งกว่า ChatGPT เพราะว่าเขาใช้ Data ของ X เนี่ยหรือว่า Twitter เนี่ยเอาเข้าไปช่วย AI ตัวนี้ด้วยนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็เลยส่งผลให้มีกว่า 400 โปรเจกต์คริปโตเพื่อนๆออกมานะครับ เพื่อที่จะโอเค อาจจะตั้งชื่อคล้ายๆ Grok อันนี้ตั้งชื่อคล้ายๆกับผู้พัฒนาต่างๆ ก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยเหรียญอีลอนมัสก์เหรียญอีลอนมัสก์ ระวังด้วยนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นการหลอกลวงก็เป็นไปได้นะครับ ช่วงนี้มากันเยอะจริงๆ กว่า 400 เหรียญนะเพื่อนๆระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับ ตอนนี้ OKX ก็มีโปรโมชั่นสำหรับนักเทรดต่างๆนะครับได้ส่วนลดถึง 20%นะประหยัดกว่าค่ายสีเหลือง 20%เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ใครที่เทรดบ่อยๆ ก็ลองพิจารณาเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการกระจายความเสี่ยงกันเอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับเผื่อถ้าใครอยากจะแบ่งสรรปันส่วนก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ OKX ก็ถือว่าเป็น top 3 ของโลก แล้วก็มีผู้ Reserve เข้าไปเช็คกันได้ในณขณะนี้ที่ทางเว็บไซต์ของเขานะฮะก็ถือว่า Bitcoin Ethereum อยู่หรือว่า Stablecoin ต่างๆ ตอนนี้ก็มีเกิน 100%เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรวจสอบล่าสุดก็คือเดือนตุลาที่ผ่านมานี่เองนะครับเขาตรวจมาตลอดเลยนะ ถือว่าโอเคนะครับ จะได้อุ่นใจเพิ่มมากขึ้นนะสำหรับสายเทรด แล้วก็อย่าลืมนะครับ Secret Event นี้จะหมดเขตวันที่ 30 November นะครับ เพื่อนๆ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรด อย่าลืมเข้าไปเอา Contract Voucher นี้จะได้เป็นอีกหนึ่งกระสุนในการเทรดกันได้นั่นแหละนะครับนะได้ไปเลยนะครับ คนที่เทรดถึงเป้าต่างๆ เหล่านี้นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปเนาะสำหรับชาวคริปโตทุกคนนะครับ ยังไงอย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์ย้อนหลังกันได้ในกลุ่ม Facebook ผมอัปโหลดเข้าไปให้แล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวโอไปเจอกันในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ